รู้ได้ยังไงนะว่าเขาเอาเราเป็นตัวปลอม จริง ๆ มันดูง่ายนะ
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
ตัวปลอมมันไม่เคยอยู่ในโลกของความเป็นจริง ตัวปลอมมันอยู่ในโลกของคารม โลกของความเป็นจริงคืออะไร เขาไปงานแต่งงานเพื่อนฝูงเขาแต่งงานลูกเต้าอะไรแบบนี้ไปกับใคร ทุกวันนั้นเขานอนที่ไหน วันที่เขามีความสุขสงกรานต์ปีใหม่วาเลนไทน์อะไรเขาอยู่กับใคร พวกนี้วันจริง ๆ ถ้าเกิดไม่อยู่กับเราเลยนะครับ แต่มีแต่ปากบอกคิดถึงนะ อย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่ว่างนะ แต่อะไรอย่างนี้ คุณดูสิว่าโลกของความเป็นจริงเขาอยู่ที่ไหน แล้วคุณได้อยู่ในโลกนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้อยู่ แต่คุณกำลังฟินล่องลอยอยู่กับโลกของคารมที่เขามากล่อมคุณว่าเขารักเขาอยากให้คุณรอเขายังไม่ว่างเขายังไม่พร้อมอะไรไม่รู้แหละนะครับหรือแค่โผล่มาแค่มีเซ็กกับคุณแล้วก็หายไปในวันที่แฟนจริงๆมันควรจะอยู่ด้วยกัน คุณเป็นตัวปลอมแล้วถ้าเกิดคุณอยากออกจากตรงนี้ จริง ๆ มันไม่ยากเลย คุณติดอยู่ในจินตนาการของคุณเอง เขาไม่ได้ทำอะไรดีขนาดนั้นหรอก คุณแค่ติดอยู่ในความหวังว่าสักวันมันอาจจะเป็นจริง ติดอยู่กับคารมเปลี่ยนครับ เปลี่ยนตรงนี้ move on และเปลี่ยน mindset ใหม่ซะ ไม่ยาก ถ้าอยาก move on ทักมาที่ Club Gig เรียน move on บวก restart 1 รอบรับประกัน ทะลุออกไป โดยไม่เจ็บไม่ช้ำ แล้วก็จะรู้สึกว่ากูไม่น่าเสียเวลากับไอ้คนพรรค์นี้เลย ทักเข้ามาครับ